สวัสดีครับ ผลพวงมาจาก 11/11 นะครับ วันนี้เราจะได้อะไรมานะฮะ เดี๋ยวมา unbox กัน ล่าสุดเราไปกดสั่ง กล้องเว็บแคม กล้อง Action Cam กล้องเว็บแคม ของ DJI Action เขาเรียกอะไร Action 5 ใช่ไหม Action 5 Pro unpack กันไปเลยครับเพราะยังไงก่อนแกะเราจะต้องถ่ายวิดีโออยู่แล้วนะ ผมจะมา unpack ให้ดู ผมได้ของมา เป็นแบบ bundle นะ มีแบตเตอรี่อยู่3ก้อน แล้วก็มีอะไรอีกไม่รู้นะ ซึ่งราคามันอยู่ประมาณหมื่น ถ้าจำไม่ผิด 11,000 กว่าบาทเองนะ 11,000 กว่าบาท ข้างในแพ็คมาประมาณนี้นะ การกระแทกค่อนข้างดีครับ มี bubble 2 ชั้น ใช้ได้เลย โอ้ มีไมค์มาด้วย เฮ้ย bundle นี้ผมซื้อแบบมีไมค์เหรอ หรือยังไงวะงงหมดเนี่ย อ๋อ ผมสั่งไปสองอันนี่ว่า มีกล้องกับไมค์ ขอดูหน่อยนะ เราเปิดที่ตัวกล้องก่อนแล้วกันครับ แพ็คค่อนข้างดีเลยล่ะ กันกระแทกอย่างดี น้ำก็ไม่น่าจะโดน ผมซื้อจาก store ของ DJI นะครับ โดยตรงเลยนะ 11/11 อุ้ย กล่องใหม่กิ๊ก ยังไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซีลอยู่ครบ DJI Osmo Action 5 Pro นะ กล่องหนึ่งเป็นไมค์ ขอดูหน่อย ไมค์นี่ตัวเล็กนิดเดียวนะ กล่องใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย DJI Mic 2 ครับ ที่หน้ากล่องจะมีติ๊กเกอร์เขียวๆติดมาอยู่1อันนะ แล้วก็มี พลาสติกใส แกะไม่ได้นะ จะต้องใช้ กรรไกร กรีดออกมา ข้างในมีกล่องผ้า มาด้วย ดูสิ เปิดอย่างไรวะ มีถุงกันความชื้น มีไมค์มา1ตัวครับ อยู่นี่นะ ไมค์1ตัว แล้วก็ตัว อะไรวะเนี่ย อ๋อไอตัวกันลมอะครับที่เป็น เหมือนขนเป็ด1อัน นิ่มๆเลยเนี่ยโอ้ย เหมือนขนเป็ดจริงๆฝั่งนี้ มีอะไรครับ สาย Type C กับ USB นะเป็นสายชาร์จนั่นแหละแค่นั้นเองเนี่ยมีแค่นี้เลย ราคาเท่าไหร่นะผมซื้อมา 2,000 กว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิดนะ 2,000 กว่าบาท เอา ใส่ยากใส่เย็นกันเว้ย โอเคเดี๋ยวไม่ค่อยว่ากันครับ มาที่ตัวกล้องหมูหนักเอาเรื่องนะ เดี๋ยวหาเหลี่ยมแกะก่อน ตรงนี้
ถุงใส่ไว้ในรถด้วยกันดีกว่า เดี๋ยวเผื่อพี่จะแยก
นี่ ตรงนี้มีซีล มีพลาสติกอันนี้อยู่นะ กรีดออกมา ใช่ไหมนะ โอเค ได้ละได้ละได้ละ ข้างในจะมี2กล่อง กล่องแรก Action 5 Pro นะฮะ กล่องหนึ่งเป็นกล่อง Accessory ข้างใน ชุดบันเดิลมันจะมีไม้ซิลฟี่ด้วยนี่ ยาวเหมือนกันนะ ฟึบ เขาบอกว่ามันยาว1.5 เมตรเลยเหรอ ใช้ยังไงวะ โอ้ยาวจริงอะ อุ้ย ดูครับ ยาวเกิน โอเค Accessory มีอะไรบ้างครับ Accessory ชิ้นแรก เป็นตัวติดกล้องนะนี่ ตัวติดกล้อง สาย Type C to Type C แพ็คแบตเตอรี่นี่ ผมซื้อแบบมีแพ็คแบตเตอรี่มาด้วย3ก้อนอยู่นี่ครับ1 2 3โอเค ดึงยังไงวะดึงอย่างนี้เลยโอ้ดึงง่ายอยู่นะ ความจุเท่าไหร่เอ่ยมองไม่เห็น ดูตรงไหนวะ ความจุ ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะมันไม่ได้บอกไว้วะ หรือมันบอกอยู่ผมดูไม่เห็นมองไม่เห็นวะ ช่างมัน แต่เขาบอกประมาณ 1,490 นะในสเปคมันนะ หมดยัง หมดแล้ว แค่นี้เหรอ ไฟสถานะสีส้มไม่รู้มันคืออะไรนะ อ่ะมาดูที่ตัวกล้องบ้างครับ ที่ตัวกล้อง มีอะไรบ้างเอ่ย ฟึบ ชิ้นแรกเป็น ตัว housing มันหรือเป็นเรียกว่าเคสมันนะเนาะ แล้วก็มีตัวสกรูมือบิด2ตัวนะ แล้วก็ ตัวหนีบ อ๋อติดหมวกกันน็อกนี่ติดหมวกกันน็อกติดหน้ารถได้นี่ หมวกกันน็อกหน้ารถได้หมด แสดงว่าผมจะมีตัวติดหมวกกันน็อกอันหนึ่งอันนี้โค้งๆเนี่ยแล้วก็ตัวหนีบอย่างนี้อันหนึ่ง อันนี้คืออะไร กล้องเหรอ อ๋อนี่ตัวกล้อง <laughs> แต่คุณเบาว่ะ นี่ครับตัวกล้อง มี แบตอยู่ข้างในไหมอยากรู้ กดไงวะ อ๋อแบตไม่มีนะ แบตไม่มีมานะนั่นหมายความว่าถ้าเราซื้อเป็น bundle เราจะได้3ก้อน แล้วก็ ข้างในไม่มีแบตแต่ถ้าเราซื้อแบบ เป็น standard เราจะได้แบต1ก้อนนะอันนี้ก็ไม่ได้นะแสดงว่าเราจะได้แบตเสริมมาอีก2ก้อนแล้วก็ตัว กระปุกชาร์จอีก1อัน เบ็ดเสร็จนี้ผมสั่งไปอยู่ที่ 14,000 กว่าบาท รวมไมค์ 14,000 ต้นๆรวมไมค์ด้วยนะ เนี่ย ถ้าไม่เอาไมค์ก็ลบออกอีก 2,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทน่าจะ 11,000 12,000 ประมาณเนี้ยครับ ราคาดีอยู่ครับ พูดง่ายๆจะซื้อครบหมดเนี่ยลดไปอยู่ประมาณ 2,500 โดยประมาณนะ ปิดก่อนเดี๋ยวขอ ใส่แบตนิดนึง จะได้เปิดดูว่ามันติดไม่ติดนะจ๊ะ ได้เลยเหรอ แค่นี้เหรอ อยู่ไหมเนี่ย อ๋อต้องรูดมาก่อน เปิด โอ้โหต้องเซตภาษาอีกนะ อ่ะ part นี้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง สรุปแล้วมันเปิดติดแล้วแหละ มันมีภาษาไทยวะเดี๋ยวดูก่อนเฮ้ยมีภาษาไทยมีภาษาไทยด้วย เจ๋งเลย
ยกยก
มีชื่ออุปกรณ์นี้อ๋อให้ดาวน์โหลดสแกน QR code เพื่อเปิดใช้งาน เอาไว้ก่อนดีกว่าอ่ะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ